สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับวันนี้ให้ชื่อว่าตรรกะ ท่านรอง ผมไม่ได้กินเหล้าเมาแล้วขับ ก็ไม่มีใครไปจับหรือกล่าวหา แต่กฎหมายเขาห้ามโชว์โฆษณา ยี่ห้อตราเหล้าสุรานะท่านรอง ผมไม่ได้กินเหล้าเมาทำร้าย หรือท่านหมายกล่าวตักเตือนถึงเพื่อนผอง ที่กระทืบคนหงายล้มจนจมกอง ก็ไม่มีใครไปมองว่าท่านทำ ผมภูมิใจและคนไทยควรเห็นด้วย ตรรกะป่วยไม่เข้าท่าดูน่าขำ ท่านรับรองไม่เกี่ยวข้องกับศีลธรรม เคยท่องจำศีลข้อห้าไม่น่าลืม คิดมาช่วยท่านประธานผ่านกฎหมาย กลับท้าทายข้อกำหนด กบฏปลื้ม ความช่างแหก ไม่แปลกใหม่ ใครอย่ายืม ไม่ทันดื่มก็เหมือนเมาเหล้าสุรา ถ้าโดนไล่ คงว่าใครไปกลั่นแกล้ง ว่าอำนาจเก่ามาแกงขัดแข้งขา ก็ตนเองที่ท้าทายกฎหมายตรา ไม่ชอบใจแก้ก่อนนะ อย่าท้าทาย